สวัสดีครับ ผมเนมเอเวอเรสต์นะครับ วันนี้มาตรวจติดตามผลการรักษายางตายนึ่งของสวนปอวสันต์นะครับ บ้านทุ่งลานนา ตำบลงิ้ว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายนะครับผม ครับผม วันนี้มาตรวจติดตามครั้งที่สองครับ ปอ เปิดกรีดนะครับ ปอ เปิดผ่อครับเนาะ ว่าน้ำยางจะไหลครับ รักษาครั้งที่สองครับเนาะ ติดตามผลครั้งที่สองครับ น้ำยางเริ่มมานะครับ เริ่มกรีดก็ไหลตามมีดเนาะครับ มาแล้วครับผม ปอ สามมีดนะครับ ปอ กรีดสามมีดนะครับ นี่ดีกว่าครั้งที่แล้วหน้อยปอเนาะ
ดีอยู่ ดีอยู่
ครับ ครับ ดีมาละ โอเค โอเคนะ โอเคครับ ไปแหมต้นเลยครับ ปอครับ ต้นนี้ปอเนาะ โอเคครับ กรีดสามมีดเหมือนเดิมครับ ปอครับ นี่ครับ มาผ่อผลต้นนี้ครับเนาะ ว่าผลจะเป็นจะใดครับ น้ำยางจะไหลก่อ สามมีด ก็เริ่มออกแล้วปอเนาะ เริ่มออกละ เริ่มออกละ เริ่มซึมนะครับผม ตรวจติดตามครั้งที่สองนะครับ จากรักษามาสองครั้ง ก็น้ำยางเริ่มมา เริ่มไหลนะครับเนาะ เดี๋ยวยังไงก็คลิปหน้าครับเนาะ แหม 7 วัน เดี๋ยวผมจะมาติดตามหื้อใหม่อีกครั้งนะครับผม ว่าผลจะออกมาเป็นจั่งใดครับเนาะ สวัสดีครับ